เดี๋ยววันนี้เรามาตอบคอมเมนต์นี้กันครับ มีเพื่อนๆถามกันเข้ามานะครับว่าทำไมเลี้ยงไม้น้ำแล้วไม่เคยรอดเลย ใบเน่าตุยตลอด ผมเลี้ยงยังไงให้รอดและสวยแน่นแบบนี้ คือจริงๆแล้วเนี่ยสาหร่ายพวกนี้เขาชอบแสงมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นแสงจากไฟไม้น้ำหรือว่าแสงแดดจากธรรมชาติ ยิ่งเป็นแสงแดดธรรมชาติเนี่ยเขาจะชอบเป็นพิเศษเลยครับ ซึ่งอ่างของผมทั้งสามบ่อนี้ ผมก็จะเลี้ยงในร่มแบบนี้เลยครับ มีหลังคาด้านบนเพื่อไม่ให้โดนแดดเยอะจนเกินไป เขาก็จะโดนแดดรำไรแบบนี้ตั้งแต่เช้าจนถึงช่วงเย็นเลยครับ และผมไม่แนะนำให้โดนแสงแดดจัดตลอดทั้งวันนะครับ เพราะว่าไม้น้ำของเราเนี่ยฟอร์มต้นจะไม่สวย และสีก็จะไม่สดด้วยครับ และจะทำให้เกิดตะไคร่น้ำตามมาภายหลังได้นะครับ เพียงแค่นี้เองครับเพื่อนๆ มีแสงแดดที่เพียงพอ แดดไม่แรงจนเกินไป และคอยกำจัดตะไคร่ตลอด เท่านี้ไม้น้ำของเพื่อนๆ ก็จะเป็นพุ่มสวย ใบเขียวแน่นแบบนี้เลยครับ และสำหรับเพื่อนๆที่สนใจไม้น้ำแบบนี้ แบบที่ผมเลี้ยงอยู่ต้นสวยใหญ่มากเลยครับ และให้มาหลายต้นมากๆ ขยายพันธุ์เร็ว และสร้างออกซิเจนในน้ำได้อีกด้วยครับ ผมแปะพิกัดไว้ให้แล้วนะครับ ถ้าสนใจก็จิ้มที่ตะกร้าได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ